สวัสดีค่ะอีสานแซ่บค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาแซ่บๆกับมะม่วงเบานะคะ ซึ่งรสชาติไม่เบาเลยค่ะทุกคนและก็ราคาก็ไม่เบาด้วยนะคะ เพราะว่าที่เราไปเจอมาเขาขายกิโลกรัมละ 200 บาทเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเกิดว่าไปซื้อมะม่วงน้อย หรือว่ามะม่วงเปรี้ยวที่ตลาดนะคะ ก็จะซื้อมาแค่พวงละ 20 บาทใช่ไหมคะ แต่นี่ค่ะกิโลกรัมละ 200 บาท เราก็เลยซื้อมา 1 พวงแล้วกันค่ะ 50 บาทนะคะ ก็จะได้พวงประมาณนี้นะคะ พอกลับมาค่ะทุกคนปรากฏว่าลืมกินค่ะทุกคนผ่านไปแล้ว 1 เดือนค่ะ ก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆดู มาดูกันเลยนะคะ ว่ามะม่วงเบาที่ผ่านไปแล้ว 1 เดือนนี้จะมีสภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่แหละค่ะมะม่วงเบา 50 บาทก็มีทั้งหมด 5 ลูกนะคะ เฉลี่ยแล้วก็ตกลูกละ 10 บาทเลยค่ะทุกคน ส่วนน้ำปลาหวานที่อยู่ข้างๆนะคะ รสชาติแซ่บมากๆเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เลยอยากจะกินมะม่วงกันแล้ว มาปอกเปลือกดูข้างในกันเลยนะคะ ว่ามะม่วงเบาที่อยู่ในตู้เย็น 1 เดือนมันผ่านไปแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ดูค่ะ เริ่มปอกเปลือกกันก็จะเห็นว่าสีมันจะเป็นสีเหลืองอ่อนๆนะคะ แล้วก็แทบจะไม่ต้องใช้มีดเลยค่ะ ทุกคนใช้มือนี่แหละค่ะ ดึงเปลือกออกได้เลยนะคะ มันก็จะเป็นเนื้อนุ่มๆแบบนี้ค่ะ ทุกคนกลิ่นที่ได้นะคะ รับรู้เลยค่ะว่าต้องเปรี้ยวมากๆเลย แต่ไม่รู้ว่าเปรี้ยวแล้วจะแซ่บหรือเปล่านะคะ ตอนนี้เราทำการผ่าครึ่งมะม่วงกันก่อนดีกว่านะคะ มาดูกันค่ะว่าเมื่อเอามากินกับน้ำปลาหวานของเราจะแซ่บกันหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ก็เอ๊ะหรือว่าจะปลอกมะม่วงเพิ่มอีกสัก 2-3 ลูกดีคะทุกคน ไม่เอาดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราไปลองรสชาติของมะม่วง ตอนที่เราเอาไปจิ้มกับน้ำปลาหวานแล้วนะคะ รสชาติจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะทุกคน หลังจากที่ทานไปแล้วลูกนึงนะคะ ตอนนี้ขออนุญาตเอามะม่วงที่เหลือค่ะทุกคน เอาเก็บน้องลงถังขยะก่อนนะคะ แล้วเราจะไปซื้อมะม่วงใหม่อีกรอบนึง เพราะว่าน้องน่าจะอยู่กับเรานานเกินไปเป็นเดือนแล้วค่ะ รสชาติก็จะแปลกๆไปนิดนึงนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของอีสานแซ่บนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามคลิปของอีสานแซ่บด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูอาหารอีสานแซ่บๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ